โอ้ยละน้อ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหาวห้องไปทางเมืองลาวเห็นแต่เมฆมันตั้ง เงา หันมาฟังประวัติเก่า ละสำเนาป่าปานน้ำหน้าโคเจ้า แห่งพยัง ไหลเวินวัง เอ้ยเอ้ยนอ นา แล้วมาจากไขป้องต้านป่าปานงูสวง เป็นผู้ค้นชนผีแห่งนาที่ยังนาม เป็นผู้เดชาควงในวังหลวงหวยน้ำแย่บริวารกะบ่เพ่ไหลล้นแต่หมู่ผี มีฤทธิเก่งกล้าเพชรฆาตสีหลง อยู่ทางผู้ผาขามปากแก้วกะมีพร้อม ทั้งผีผู้เพ่พุ่นผู้เขียวหวยพุ่ง ใหญ่ กับทั้งองค์แก่นไทย ผู้เงินเจ้าผู้อยู่สูง คุ้งทาน้ำวังใหญ่กุดน้ำใส ผีพญาควายขาวแห่งวังวนน้ำ มีทั้งผีพงน้อยผีพายน้องกับผี เน่าในหนแห่งเบื้องโค้งน้ำงามเส มีทั้งเสใหญ่เจ้าควงของตกทาปากแง่เงื่อมถึงเท่ายอดยัง พระบาทเจ้าละงึมใหญ่องค์กษัตริย์องค์ละงำคนสองอยู่ปองเมืองไพพุน กับทั้งนงนางน้อยนางขาวหวยลี นางนี่อยู่ไฟเบื้องลำน้ำแง่ทวน ทุกที่ล้วนแต่มวนหมู่พญายัง ผู้เนาในวังหลวงควงนาที่เป็นเจ้า สถิตเนาห้องกวงยังวังหลวงเป็นเขตเพศแปรได้ผีน้ำนาคู ละขอแปลคำให้หูคำว่าห้องหลวง ตรงกับคำวังหลวงเป็นควงเน่าผีน้ำไผผู้มาไก่กำบอกขัวเจงต้องขาเช่นสัญญาณเป็นวาดของตีเอิญมูสหาย ตีอยู่ทางคุ้งท้ายเราใหญ่ลับสลับกันและนั่นคือสัญญาณผีมุงตีประสงค์แกง ทำสำแดงให้เห็นหูเป็นผีงูนาคใหญ่ เตือนสมุนพ้นภัย ค่อยสกัดลัดตอนตอนสีขามผ่านไก่ พากันอยู่ซ้ายลายสองขอบลำพะยัง ค่อยฟังเสียงบัญชา พอหน้าโคเจ้า แฝงเป็นเงาดำปื้อเป็นขัวล่วงให้คนไตถึงเป็นไม้แกนหล่อนคอนควงควงนาที ตำนานมีบงสีอ้างสื่อคำสู ในปางนั้นได้พาพ้นเล่าเลาะสอแสวงสีแปลงบาน คาราวานพ้นภัยอาชะในสร้างกระพอง จักตายงุมตายลองผีเจ้าของแม่น้ำช่วยได้ไล่กิน มีหลายสาวแต่ดาวดินสังเวยทินเจ้าของวัง สายลำยังลำพงบอนเกลือนพ้นคนใหญ่ เป็นคำหมายแต่ข้าวคลั่งยังบ่ยังมาตั้ง สื่อจนมาถึงสู่มือเฮาได้เอิ้นต่อกัน การหานั้นทางฝ่ายเท่าคำสู ได้จัดนางซ่องเทียม ส่องดูเห็นแจ้ง จังได้แปลงสารตั้งหอสามหลังให้เจ้า ที่นอเมนอ บรรณาการถวยผีของถวยมีแต่เข้าควายเหล่าไก่หมู ตามประวัติอ่านหูปีละคูควายทามแล้วให้เป็นควายเถิกคูปีเลิงเลื่อย กับทั้งเหือเงินพร้อมเหือคำเป็นคูกับทั้งหูตังแก้วเทิงนั้นสั้นไป หวีและซ่องดวงดอกมาลา กับทั้งม้วนผ้าหวานสีผ้า ก็มีพร้อม มีทั้งอาภรณ์สินไหมคำผ้าเครื่องมีทั้งไข่ใบเข่างาพร้อมพำมวน ทุกสิ่งล้วนเป็นเครื่องบรรณาการ ตระกูลเล่าคำสูได้แต่งถวยปางนั้น ละขอสรุปเป็นบันปางคำสูได้กายผ่านมาจนสัวเลนหลาน ยังนำห้อยผู้เข้าถวยเจ้าปูวัง เดือนหกเพ่งเพิ่นตั้งไหวเจ้าปูประจำปีนอเมนอ ทำพิธีบาบนเสียงบ้องไฟฝนฟ้า สำหรับผ้าของเส้นท่านมหาบำเพ็ญผู้เรียนรู้ ปอง ลาเพิ่นได้มาเทียมสอง ลาทำพิธีบวชท่านเป็นหลวงเจ้าปูวังม้วนของข้าวแต่ก่อนขังเลยมาเปลี่ยนเป็นหวานสถิตสารดอนหออยู่มอแชมวังคอง เป็นองค์คอยปกป้องชุมชนเฮา ผู้เจ้า ที่ ให้อยู่ดีกินดีให้สุขีนอหลากล้นสำเริงล้วน มวนกเกษมสำเริงล้วน มวนกเกษมนอไทยเฮา เอ้ย นอ นา